วิเคราะห์ 2 ปัจจัย VNL 2025 ระบบใหม่ เกาหลีใต้ เวียดนาม ไทย กระทบหนักสุด วันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2567 หลังจากวอลเลย์บอลออกมาประกาศรูปแบบใหม่ในการแข่งขัน VNL 2025 โดยจะเพิ่มทีมที่เข้าร่วมการแข่งขันเป็น 18 ทีมจากปกติ 16 ทีมยกเลิกทีมหลัก Core Teams และทีมท้า Challenger Team ส่วน VNL 2024 จะยังไม่มีการตกชั้นสรุปได้ว่า 18 ทีมใน VNL 2025 คือ 16 ทีมใน VNL 2024 บวกกับแชมป์ Challenger Cup 2024 และทีมที่อันดับโลกดีที่สุดที่ยังไม่ได้แข่งเนชั่นลีกฤดูกาลหน้าขณะที่ปี 2025 ทีมอันดับ 18 ต้องตกชั้นปีต่อไปจะถูกแทนที่ด้วยทีมที่อันดับโลกดีสุดที่ยังไม่ได้สิทธิ์แข่งขัน ไม่มีตั๋วที่มาจาก Challenger Cup 2024 แล้วทำให้มี 2 ปัจจัยที่เกาหลีใต้ เวียดนามได้รับผลกระทบมากที่สุดดังนี้ 1. ยกเลิกทีมหลัก Core Teams และทีมท้า Challenger Teams นับตั้งแต่กัปตันคิม คิมยอนคยองซุปเปอร์สตาร์ทีมลูกยางเกาหลีใต้หลังจบวอลเลย์บอลหญิงโอลิมปิก 2020 ที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นทีมชาติเกาหลีใต้ก็ยวบลงอย่างมีนัยสำคัญไม่มีเหรียญเอเชียนเกมติดมือครั้งแรกรอบ 17 ปีคะแนนอันดับโลกลดฮวบหล่นไปรั้งอันดับ 40 ของโลกจบอันดับบ๊วยแบบไร้ชัยไร้แต้มในวอลเลย์บอลชั่นลีก 2 ปีติดแต่ที่ยังสามารถเล่นใน VNL ได้ก็เป็นเพราะเป็นหนึ่งใน 12 ทีมหลัก Core Teams ด้วยเหตุนี้ถ้าเกาหลีใต้ยังหาฟอร์มเก่งตัวเองไม่เจอก็มีสิทธิ์สูงที่จะหลุดวงโคจรไปเลยแถมกว่าจะกลับมาได้ก็ยากพอสมควรเพราะต้องทำอันดับโลกให้ดีอีกครั้งเพื่อลุ้นได้สิทธิ์ไปแข่งในฐานะทีมที่อันดับโลกดีที่สุดที่ยังไม่ได้แข่งเนชั่นลีก 2. ไม่มีตั๋วแชมป์ชาเลนเจอร์คัพเลื่อนชั้นสู่ VNL เวียดนามอันดับ 39 ของโลกภายใต้การนำทีมของซานทิทานทุยหรือ 4T9 ขึ้นมาเป็นท็อป 4 ของเอเชียแฟนๆ หลายคนอยากเห็นเวียดนามไปเล่น VNL แทนเกาหลีใต้ ดังนั้นพวกเธอจึงจำเป็นต้องเป็นแชมป์ชาเลนเจอร์คัพเพื่อเลื่อนชั้นสู่ VNL โดยในปี 2023 พวกเธอสำเร็จไปครึ่งทางคือเป็นแชมป์ AVC Challenge Cup 2023 ผ่านเข้าไปเล่นรอบ 8 ทีม Challenger Cup แต่ก็แพ้ทีมชาติฝรั่งเศส 3 เซตรวดทำให้หยุดเส้นทางไว้เท่านี้ ดังนั้น Challenger Cup 2024 จึงเป็นโอกาสสุดท้ายของเวียดนามไม่อย่างนั้นก็ต้องไปทำอันดับโลกให้ดีเพื่อลุ้นได้สิทธิ์ไปแข่งในฐานะทีมที่อันดับโลกดีที่สุดที่ยังไม่ได้แข่งเนชั่นลีก เช่นเดียวกับวอลเลย์บอลชายทีมชาติไทยอันดับ 64 ของโลกภายใต้การนำทีมของโค้ชปาร์ค ปาร์คกีวอนที่มี Challenger Cup 2024 เป็นโอกาสสุดท้ายไม่อย่างนั้นก็ต้องไปทำอันดับโลกให้ดีเพื่อลุ้นได้สิทธิ์ไปแข่งในฐานะทีมที่อันดับโลกดีที่สุดที่ยังไม่ได้แข่งเนชั่นลีก และเนื่องจากจะไม่มี Challenger Cup ทำให้โอกาสที่ทีมรองๆได้สิทธิ์มาแข่ง VNL ยากขึ้นเพราะไม่มีรายการนานาชาติให้แข่งเพื่อพัฒนาฝีมือสั่งสมประสบการณ์และเก็บคะแนนอันดับโลกเหลือแต่รายการในทวีปให้ลงเล่น